สวัสดีค่ะ คนแก่ก็ทำได้บายยายนภา วันนี้นะคะ ยายจะมาคุยเรื่อง ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ท้าวเวสสุวรรณนี่ตอนนี้เป็นที่คน สนใจกราบไหว้บูชากันเยอะ ท้าวเวสสุวรรณนี่ตาม ประวัติก็มีมานานแล้ว ท่านในในภาพรวมเนี่ยเราก็เชื่อว่าท่านเป็นคนเฝ้าสมบัติของวัด ของเอ่อ ทางพุทธศาสนาดูแลปกป้องพุทธศาสนา เช่นวัดสุทัศน์วัดพระแก้ววัด สุทธารามที่มี วัดแจ้ง วัดอรุณนะคะ ก็มีท้าวเวสสุวรรณก็คือมียักษ์อยู่ใช่ไหมคะเหมือนเฝ้าสมบัติดูแลสมบัติของพุทธศาสนา วันนี้ยายก็เลยจะมาเล่าท้าวเวสสุวรรณทุกคนฟังนะคะว่า ท่านเนี่ยมีพุทธานุภาพหรือว่ามี อานุภาพ แบบไหนที่เราจะไปบนบานศาลกล่าวหรือว่าขอ อ่าอะไรจากท่านได้บ้างหมายถึงว่าเป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าขออธิษฐานจิตเพื่อบนบานศาลกล่าวในเรื่องใดได้บ้างนะคะก่อนไปฟังช่วยกดติดตามด้วยนะคะตอนท้ายยายจะ ท่องบท บูชา พระเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณให้ฟังด้วยนะคะ ท่านเองก็ท่องได้เดี๋ยวจะได้เอาไปใช้กัน ท้าวเวสสุวรรณนี่ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ ในท้าวจตุ โลกบาลคือโลกทั้งสี่เนี่ย ท่านเป็นคนยิ่งใหญ่ดูแลปกปักรักษาพุทธศาสนาอยู่ เอ่อถ้าใคร ทำร้ายดูแลพุทธศาสนาก็คือคอยปกป้องรักษาคุ้มครองภัยให้ปกปักรักษามนุษย์ด้วยนะคะพอหลังจากที่ป่วยเป็นโควิดป่วยเป็น โรคภัยไข้เจ็บที่เขา ลุกมามาเนี่ยนะที่มาระบาดกันแล้วหลังจากนั้นเราก็ มี การกราบไหว้บูชาท้าว ท้าวเวสสุวรรณกันมากเพราะว่าหนึ่งพวก หมอ เขาเรียกหมอดูหรือ อ่าหมอดูพวกองค์ต่างๆเนี่ยนะคะก็เป็นคนชี้นำให้ไปขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือจากท้าวเวสสุวรรณนี่แหละค่ะ ตอนนี้พอมีการกราบไหว้บูชาตอนนี้เราไปดูว่ามีหลายประเทศนะคะประเทศจีนก็มี ยักษ์เนี่ย ชื่ออะไรยายก็จำไม่ได้ แต่ถ้าเป็นที่อินเดียเนี่ยก็จะมีชื่อว่า ท้าว กุเวนของอินเดียใต้ แล้วก็มีที่ ทิเบตก็มีค่ะ ก็จะมีชื่อของเขานะคะ ชื่อที่เรียกตามภาษาเขา ภาษาประเทศจีนก็มีชื่อตามภาษาจีน เห็นไหมคะ มีหลายประเทศที่ เอ่อ เคารพบูชาท้าวเวสสุวรรณ เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของการปกปักรักษาคุ้มครองป้องกันภัยให้กับ ศาสนาและมนุษย์ทั้งหลาย ดังนั้นก็จึงจะมีคนไปกราบไหว้บูชาขอ ขอพรจากท่าน แล้วก็ถ้าได้เขาก็จะ ไปแก้บนไปไหว้ท่าน ตอนนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะของท้าวเวสสุวรรณนะคะ มีลักษณะสองอย่างคือ ท้าวเวสสุวรรณที่มีองค์เป็นยักษ์ ก็จะมี ถือกระบองยืนอยู่ แล้วก็มีโล่ โล่เงิน แล้วก็มีบริวารเป็น แสนแสนล้านเลย คือมีบริวารมากมากเหลือเกิน เพื่อปกปักรักษาดูความเรียบร้อย แล้วก็ความยุติธรรมให้กับสวรรค์ เมื่อมี ดังนั้นนะคะ ทางอัยการหมายถึงประเทศเราเนี่ย อัยการเขาก็จะให้เอา รูปของท้าวเวสสุวรรณสัญญาเป็นสัญลักษณ์ของอัยการเนี่ยมาใช้ เห็นไหมคะ คุ้มครองป้องกัน แล้วก็ดูแลความยุติธรรมให้ เขาก็เลยเอารูป ของท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการดูแล ปกป้อง แล้วก็เรื่องความยุติธรรมมา อีกอันหนึ่งก็คือท้าวเวสสุวรรณที่ปรากฏในรูปของมนุษย์ ก็จะมีลักษณะพุงพุ้ยคืออิ่มหนำสำราญ มีอันจะกินมีสมบัติมากมาย ก็คนก็เลยนิยมที่จะไป เชื่อว่าบูชาและจะมีโชคลาภนำมาสู่การมีการ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไป สนใจที่มีความทุกข์ร้อนก็จะไปขอ พรจากท่าน ก็เช่นคนที่บอกว่าชง ปีชงไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะส่วนหนึ่งก็ไปกราบไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณนี่แหละค่ะ เพื่อปกป้องคุ้มครองภัยไม่ให้เกิดขึ้น เหตุผล อันหนึ่งที่ ที่คนเนี้ยนิยมก็คือ สถานการณ์เงินของ บางคนหลายคนอาจจะมีการลงทุนแล้วไม่มั่นใจหรือว่า เสถียรภาพทางการเงินไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไปขอนะคะ จากเอ่อ ท้าวเวสสุวรรณหนึ่งโรคระบาดก็ขอก็ไปขอว่าอย่ามายุ่งเลย อันที่สองก็เรื่องการเงินการทอง อันที่สาม พวกโหราทั้งหลายอ่ะก็คือพวก โหราจารย์ โหราศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยบอกแนะนำให้คนไปไหว้ นี่คือเป็นแรงผลักดันอย่างมากเลยที่ทำให้ทั้งวัดและคน ทั่วไปนะคะประชาชนทั่วไปไปกราบไหว้บูชาจะเห็นว่าหลายวัดนะคะ แม้แต่วัดที่บ้านยายเองที่ไปทำบุญมาครั้งล่าสุดท่านก็มีท้าวเวสสุวรรณ มามา ให้บูชากราบไหว้บูชาแล้วแล้วก็ที่ลำปางนะคะหลวงพ่อเกษมอะค่ะวัดหลวงพ่อเกษมก็มี ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สวยงามอยู่ที่นั่นด้วย ก็มีเยอะเลยค่ะที่หลายวัดได้สร้างขึ้น แต่ ที่เราจะ เห็นแล้วก็คนไปกราบไหว้กันมาแต่ดึกดำบรรพ์นานแล้วก็คือที่วัดสุทัศน์ใช่ไหมคะ เนี่ยคนนิยมมาก แล้วก็วัดสุทธารามกรุงเทพวัดแจ้งวัดพระแก้วมรกตมี ท้าวเวสสุวรรณให้ไปกราบไหว้บูชาเยอะแยะเลยค่ะ ก็ ท้าววัดจุฬามณี สมุทรสงครามก็มีนะคะที่เป็นขึ้นชื่อ ลือชาหมายถึงมีชื่อในเรื่องความศักดิ์สิทธิ์แต่เก่าแก่แล้วเดี๋ยวนี้มีให้ไหว้ทั่วไป การบูชา ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะ เคล็ดลับ ในการขอหรือว่าบูชาเนี่ยนะคะให้ จุดสักการะบูชาด้วยธูป เก้าดอกนะคะ ใช้ธูปเก้าดอก ถ้า เป็นไปได้ก็ถวายดอกกุหลาบเก้าดอกสีอะไรก็ได้ดอกดาวเรืองหรือว่าหมากพลู ผลหมากรากไม้เอามานำขึ้นหิ้งบูชาได้นะคะก็จะมีส้มมีกล้วยสับปะรดตาม แต่ที่เห็นสมควรได้ทั้งหมดค่ะ ก็คนก็นิยมไปบูชา และที่สำคัญก็คือ ในการบูชาเนี่ยต้องระลึกถึงบุญคุณของ บิดามารดาคุณครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และ ท้าวเวสสุวรรณ และที่สำคัญต้องท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณด้วย การท่องเอ่อก็คาถาก็จะมีง่ายๆค่ะ เดี๋ยวยายจะท่องให้ฟังแต่ก่อนอื่นเนี่ยในการที่ก่อนที่เราจะท่องเนี่ยยายจะบอกว่าการกราบไหว้บูชาหรือว่าการขอ ให้ เรียกง่ายๆก็คือไปบนบานศาลกล่าวเนี่ยวิธีแก้บนหรือว่าขอเนี่ย เราจะบนอะไรได้บ้าง ถ้าเรื่องการงานเนี่ยนะคะ ให้ ขอแล้วก็ถวายเครื่องสังฆทาน เครื่องสังเครื่องสังฆทานประกอบด้วยมีพระพุทธรูปด้วยถ้าเรื่องการงานเนี่ยนะคะให้ถวายเครื่องสังฆทานพร้อมกับรองเท้าพระหนึ่งคู่ รองเท้าพระนะคะ แล้วก็พระพุทธรูปหนึ่งองค์ ไม่กำหนดว่าหน้าตักอะไรเท่าไหร่หรอก แล้วก็อาสนะสงฆ์ก็คือที่นั่งของพระสงฆ์เนี่ยหนึ่งผืน และ ได้เข็มหนึ่งชุดค่ะ อันนี้จะเป็นลักษณะที่บอกว่าจะได้ ไป ขยันขันแข็งละเอียดอ่อน เนี่ยต่อไปก็เป็นเรื่องการเงิน เรื่องการเงินนี่ถ้าเราขอเนี่ยจะต้องถวายเครื่องสังฆทานหนึ่งชุดพร้อมกับพระพุทธรูป เก้านิ้วหนึ่งองค์ค่ะ อันนี้เรื่องการงานนะคะ เรื่องความรักนะคะให้ถวายดอกกุหลาบกุหลาบแดงบูชารูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ถือศีลแปดในวันที่ในวันพระหรือในวันเกิดของเรา เอ่อถ้าขอเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยสุขภาพ เรื่องสุขภาพนี่ให้หายป่วยให้หายไข้เนี่ย ให้ถวาย หนังสือสวดมนต์ค่ะ หนังสือสวดมนต์ และปล่อยปลาค่ะ ให้ไปปล่อยปลาด้วยนะคะ เพื่อ ให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปล่อยปลาปล่อยนกปล่อย เอ่อ แต่ส่วนใหญ่เขาจะให้ปล่อยปลานะปล่อยหอยปล่อยอะไรนี่ก็ได้ค่ะสวดของท้าวเวสสุวรรณนี่ง่ายแล้วก็สั้นค่ะ ก็ต้องท่องนะโมสามจบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจัตุมหาราชิกายัคขพันตาภักภูริโต เวสะพุสะพุทธังอรหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ สาธุ ท่านก็สวดแล้วก็ ขอพรจากท่าน ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ